สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับผมพามายกเสาเอกเสาโทอีกแล้วนะครับที่ ท่าบ่อนะครับจังหวัดหนองคายนะครับอำเภอท่าบ่อนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเมืองท่าบ่อเนี่ยนะครับ ก็ นะครับ ช่วงนี้ลูกค้าก็กำลัง ทยอยทยอยเข้ามากันอยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปจัดของกันก่อนนะครับสักครู่นะครับ
บัดนี้ วันนี้เป็นวันดี ฤกษ์งามยามดี ทำพิธียกเสาเอกเสาโท ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอเปิดพิธี ฤกษ์งามยามดี ยกเสาแหกเสาขวัญเสาเอกเสาโท ณ บ้านหลังนี้ด้วยเถิด พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง ลูกขออาราธนาบารมีสังมงคลนี้ขอให้เสียงที่ออกจากสังนี้เป็นเสียงมหามงคล เพื่อให้สถานที่นี้เป็นสถานที่มงคลบ้านหลังนี้เป็นบ้านแห่งความมงคลมีแต่ความสุขความเจริญ พระไหว้พระสวดมนต์นี่เด้อแม่เด้อ คันว่าว่าได้กับว่าน้ำกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุสาธุ พุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโห ติโบกะนาถังอภิปูชยามะนิพพานะปัจจโยโหนตุ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโตสิทธิเดโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสถีภวันตุเม เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สพเพพุทธาสพเพธัมมาสพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาธุสาธุสาธุกาสะอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมด้วยเจ้าบ้าน ชื่อจริงครับ
นางพัชริน
พัชริน
ทองเลียง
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 นางสาวพัชรินทองเลียงพร้อมครอบครัว คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณบิดามารดา คุณพ่อคุณแม่ ลูกหลานญาติมิตรญาติธรรมทุกท่านทุกคนทุกผู้ทุกนาม มาชุมนุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้เพื่อจะทำการยกเสาแหกเสาขวนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าบ้านแก่บ้านหลังนี้แก่สถานที่แห่งนี้ ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมรำลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณพระปัจเจกพุทธเจ้าตั้งแต่ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันพระสาวกพระโสดาบันพระสิทธาคามีพระโมคคัลลานะ พระอานนท์พระโพธิสัตว์เจ้าพระอรหันตเจ้าพระเกจิอาจารย์เจ้าทุกท่านทุกพระองค์แลน้อมรำลึกนึกถึงเทพพรหมเทวาทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรน้อมรำลึกนึกถึงพระสยามเทวาธิราชวีรบุรุษวีรสตรีพระมหากษัตริย์พระราชินีพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเทวดาอารักษ์เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย พ่อเก่าแม่เก่า ผู้มีพระคุณ คุณครูประชาครูบาอาจารย์พระปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์พญานาคพญาครุฑคนธรรมท่านท้าวจุตุโลกบาลทั้งสี่ท่านท้าวเวสสุวรรณเสด็จพ่อพญายมราช แลน้อมรำลึกนึกถึงกำเนิด อัญเชิญท่านท้าวมหาพรหมเจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายปู่สังกษาย่าสังกสีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูมิลำเนาเจ้าที่เทวดาเทวดาอารักษ์กายสังขารเทวดาอารักษ์เคหสถานเทวดาอารักษ์ยานพาหนะทุกท่านทุกพระองค์ลุกขเทวีลุกขเทวาผีไร่ผีนาผีบ้านผีเรือนอีกทั้งเทพพยดาเจ้าเหล่าเทพพยดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระมหาฤาษีทั้งร้อยแปด ผู้ทรงคุณทรงบุญญานุภาพทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงท่านผู้ทรงอำนาจท่านผู้ทรงญาณท่านผู้ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการทุกท่านทุกพระองค์ อันปวงข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งเจ้าบ้าน ได้ขออนุญาต <coughs> อาราธนาเชื้อเชิญ มาชุมนุมประชุมกันณสถานที่อันเป็นมงคลนี้ ในโอกาสบัดนี้ได้โปรดเมตตารับเครื่องสังเวยบูชาสัพพะเหล่านี้ให้เป็นที่สำราญแล้วได้โปรดอนุโมทนาการแผ่บารมีคุ้มครองพิทักษ์รักษาและเกื้อหนุนณสถานที่แห่งนี้บ้านหลังนี้ตลอดไปชั่วกาลนานด้วยเถิน อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโภชนานังอุตตังวรังอาคัจฉันตุปริปุญญันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติอุเทวานังเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปโตเมตังบรชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปุตตากาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอติกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจุตุมหาราชิกายะขปันตาภัทปุริโตเวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ ขอจงประสาทพรเพิดแผลวิเศษสีแก่ลูกหลานผู้เพ่งภักดียัญญกิจบัตรพลีเจตจำนงข้าแต่องค์พระพรหมปรเมศจงคุ้มประเทศขอบเขตขันให้ลูกหลานมีสุขทุกคืนวันสิ่งโศกาอาสันอย่าได้มีตูอาเพศมลายสิ้นคุ้มบ้านคุ้มเรือนคุ้มชีวินคุ้มทรัพย์คุ้มสินสรินคารคิดทำการงานใดให้ก้าวหน้าคิดทำการค้าหนไหนให้เกื้อหนุนคิดทำกิจการงานใดให้ไพบูลย์ขอพระให้เกื้อกูลช่วยหนุนนำ ให้เรืองชื่อรือยศปรากฏเกียรติศัตรูเบียนเบียดมาลายศูนย์ดังอาทิตย์อุทัยแสงยามอรุณให้อบอุ่นท่วนทั่วทุกตัวคนอีกทั้งทรัพย์ทั้งลาภอย่ารู้ขาดจะหมายมาดสิ่งใดใฝ่ประสงค์ให้สมดังเจตนาอันจำนงจงมั่นคงทุกคราสถาวรเทินสาธุเอาครับ สาธุสาธุ นะโมเมมหาพรหมานังสักการวันทนะสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุตตังวรังอาคัจฉันตุปริปุญญันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติอุเทวนังเตปิตุมเหนรักขันตุอโรคเยนะอสีวิสาโคระวิสาเยสเพนยะนาวุธาชลัทธาวาทลัทธาวาปะพะเตยานทีจรากโรนตุโนมหาโสถิงอายุมาโรทิยังสะทา พุทโธกัมมะถาโมกัมมะจุติสัมพุทโธนะลาอรหัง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  สาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนทุกท่านณสถานที่แห่งนี้ โชคดีมีชัยมั่งคั่งร่ำรวยโชคช่วยโชคดีเป็นเศรษฐีขาขึ้น มั่งมีสีสุขโชคดีเรื่องการงานโชคดีเรื่องการเงินโชคดีเรื่องโชคลาภสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวแก่เท่าร้อยปีไม่เจ็บไม่จนพบเจอแต่สิ่งดีอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุ ปักธูปเลยเดี๋ยวเจ้าบ้าน มากับผมนะครับเจ้าภาพมากับผม ปักธูปเสร็จแล้วก็มากับผมครับ
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
สพเพพุทธาสพเพธัมมาสพเพสังฆาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพนังอรหันตานันจเตชนะรักขังพุทธามิสพโส ลูกขอหยาดน้ำล่องลงดินส่งบุญให้ไพศาลตัวถึงทุกโลกทุกทุกดวงวิญญาณทุกน้ำที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับกายสังขารลูกหลานทั้งหมดทั้งมวลนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่ลูกได้อธิษฐานถึงขอได้โปรดมารับเอาผลบุญผลทานจากลูกจากหลานทั้งหมดทั้งมวลนี้โดยเถิดเสด็จพ่อพระยาธรรมราชท่านท้าวจตุโลกบาลสีท้าวเวสสุวรรณ ให้แม่ธรณีแม่คงคาได้เป็นสักขีพยานในการสร้างบุญของลูกทุกผู้ทุกคนในวันนี้ณครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เอาว่างไปก็ได้ครับว่างไปทั้งเสาเลย อันนี้ไปเสาฝุ่นครับอันนี้ไปเสาหนึ่ง
ครับอันนี้ข้อหนึ่ง
อ่า อัดไปเสาฝุ่นได้ครับ อันนี้ไว้ใส่ครับเป็นไว้ใส่ ปักใส่เป็นครับ
จับเลย
จับแน่จับแน่นะสร้างอ่ะจับดีๆด้วยนะ
แป๊บหนึ่งก็ได้ครับ แป๊บหนึ่งก็ได้ครับ
ไปไปไป
เจ้าอยู่นะอยู่บอกมาอยู่ นี้ อืมเอาเลี้ยงเด้อเลี้ยงเงินทองนาคเด้อ เลี้ยงไปในตะแกรง เงินทองนาคเลี้ยงไปจากซ้ายไปขวา แต่ว่าไม้มงคลเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
สีขาวน่ะ
ไม้มงคลเอาขึ้นมาก่อนจะค่าเงินลงทีละอัน แต่แผ่นทองเอาไว้ข้างล่างแผ่นทองแผ่นทองไว้ผ้าเอาขึ้นมา อืมวางรวมเด้อ
เก็บเอา เก็บเอา
ไม้ไผ่สีสุกจะฟ้าขึ้นมา ถ้ารับเอาไม้จ้ะ จะได้ไปว่างไว้ตามมุมเด้อทิศเหนือครับไผ่สีสุกทิศเหนือ ไม้ไผ่ ไผ่สีสุกทิศเหนือ ก็ไม้ทรงบาดาลไม้สักได้ไปเลย ไหลมาเรื่อยๆมากลางมามุมเด้อไหลมาเรื่อยๆไม้กันเกลาไม้พยุง ครับ กันเกลาไม้พยุงแล้วก็เป็น เห็นบ่เห็นบ่ แม่น ไม้ทองหลาง ไม้ชัยพฤกษ์ ไม้ราชพฤกษ์ ไม้ขนุนไว้ตรงกลาง ไม้ขนุนดอกน้อยไว้ตรงกลางแล้วนะ กดลงกดลง
แตะแตะแตะ เอาโห่บันเฮ่บัน
ข้างล่างครับเอาเรื่องข้างล่างเด้อ เรื่องแบบไฟเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปสร้างข้างล่างสามคนซอยกันจับเลย ซอยกันจับเสากันเด้อข้างล่างอ่ะ ระวังนะแม่ข้างล่างจับเอาเด้อ ไปแล้วครับเออ ผู้มัดจะมัดไปผู้จับก็จับเอา อย่าให้ลงเด็ดขาด
เขาสอดเขาอาจารย์
ไม่ไม่ครับ
ไม่ไม่เออไม่สอดเขา
อืม เนี่ยถูกต้อง
จับไปจับไปผู้จับเออผู้มัดจะมัดไปจับสองคนมัดคนเดียวว่า
เดี๋ยวพอเราหาศูนย์กลางกัน
ครับเด้อผู้มงนี้ได้ไก่แม่ไล่นี่เอาบ่
ว้าว
ผู้มงนี้ได้ควายแถมน้องนี่เอาบ่ ผู้มงนี้ได้ข้องเจ้ากรรมนี่เอาบ่ ผู้มงนี้ได้ข้ามเจ้าปุ้มนี่เอาบ่
ว้าว
ผู้มงนี้มองอยู่ซุ้มกินเย็นนี่ละเนาะ
เออ
โอ้เย็น
ภาษาอีสาน
ใช่โยบันไป
ไปจับจับ จับ สวยเลยนะครับเด้อ จับไปก่อนจับไปก่อน
ระวังด้วยจ้า
ยับไปก่อนยับไปก่อนเออ สวยเลย
แขนสั่น
แม่ละบอด
เอา ถอยมา เอาใส่เลยบ่ ถอยมาถอยมา เอาลงกันได้เอา เอาใส่ ใส่ ใส่ ข้างล่างคุ้มเอาดีๆเด้อข้างล่างเด้อคุ้มเอาดีๆคุ้มเสาดีๆจับดีๆ ไอ้โปรยสู้หลุมนะครับเด้ออันนี้ อันนี้นะครับ ดอกไม้ครับอ่าอันนี้อันนี้ซิดแซ่อันนี้เลยครับ ใส่ต้นเสาเลยครับโปรยเลยครับ ยางระวังนะครับ
ระวังแสนเด้อมันสิหมื่นเด้อ
ความสุขความเจริญ มั่งคั่งร่ำรวยโชคโชคโชคดี อายุยืนยาวแก่เท่าร้อยปีด้วยเถิด ลูกขออาราธนา เทพพรหมเทวา พุทธธรรมพระสงฆ์ทุกท่าน กลับสู่เคหสถาน ณ บัดนี้ ณ เวลานี้ด้วยเถิด สาธุ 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 เอ่อวันนี้ก็ได้ได้ทูบเลขทูบหวยนะครับ เลขสองสามสามนะครับ ณ บ้านท่าบ่อนะครับ
นี่ครับผมพามาชมบรรยากาศนะครับ ที่ที่ติดกับบ้านลูกค้านะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับนี่ โอ้บ้านลูกค้านะครับ จะติดอยู่กับริมโขงนะครับ ริมแม่น้ำโขงนะครับฝั่งนู้นนู้นฝั่งนู้นคือฝั่งลาวประเทศลาวนะเห็นไหมเขากำลังทำหาดทรายนะครับ
นี่ไง ในฝั่งฝั่ง ประเทศลาว วิวดีมากนะครับ
น้ำโขงนี่เป็นแหล่งที่แบบผลิตทรายแบบเยอะมากๆนะครับ ในแต่ละปีแต่ละปีครับ ไม่รู้มันมาแต่ไหนครับทรายมาอยู่ถังเลยไหมพี่ดู
อืม
เขาทำทรายกันเต็มเลย
อืมฝั่งนู้นทรายเยอะมาก
นะ ทรายเยอะมากมันไหลมาจากนู่นเลยมั้งไหลตามน้ำตามอะไรเนี่ย
ไหลมาจากต้นน้ำอ่ะ มาเรื่อย
นี่ครับไอ้นี่ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
ๆไหน
ไหลเรือไฟนะครับตั้งแต่งานครั้งที่แล้ว
ใช่ใช่
อันนี้อำเภอท่าบ่อนะครับ
อันนี้เป็นช่วงเก็บตกใช่ไหมหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้ว
ใช่ นี่ที่ลูกค้าที่จะสร้างก็อยู่ติดนี่ครับอยู่ติดกันเลย อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับ
อืม
สวยมากแม่น้ำโขงใหญ่มาก มองแบบสุดลูกหูลูกตาครับแม่น้ำโขง ให้ชมบรรยากาศเพิ่มเติมนะครับ